สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ Stamp The Pazzo Show นะฮะกับการรีวิวของเล่นนะฮะห่างหายไป1เดือนนะฮะหลังจากการเป็นโควิดมาก็ไม่ได้รีวิวอะไรใหม่เลยนะครับ วันนี้นะฮะก็กลับมาแล้วนะฮะกับการรีวิวของเล่นนะครับแล้วในวันนี้เนี่ย สิ่งที่จะมารีวิวก็คือ ตามปกคลิปเลยนะฮะสิ่งนี้นั่นเองนะฮะพี่เจคนะฮะ Jake Sully Rift Battle นะฮะเป็น ของเล่นจาก line McFarlane นะฮะในลายของอวตาร จากหนัง Avatar The Way of Water นั่นเองนะครับผมยังไม่ได้ดูนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครดูแล้วเนี่ยรบกวนอย่า spoil นะฮะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็ยังไม่มีเวลาไปดูหนังเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง spoil กันนะครับ แต่ของเล่นเราสั่งไว้ก่อนนั่นแล้วไง จริงๆตามตั้งใจเนี่ยจะไปดูอาทิตย์แรกที่มันเข้าเลยนะแต่อาทิตย์แรกก็เป็นโควิดซะแล้วก็เลยอดไปนะฮะ ก็ แกะแล้วนะฮะให้ดูหลังกล่องก่อนนี่หลังกล่องเป็นพี่เจ๊ขี่นกอยู่นะฮะผมก็ นกมันชื่อสคิปวิง นะสคิปวิงใช่ ก็น่ารักดีนะสวยดี ก็ เดี๋ยวจะแกะ มาดูรีวิวกันเลยนะครับโอ้มี backlight เหมือนเดิมนะฮะ เนื้อเรื่องดีไหมใครดูแล้วก็เม้นได้นะฮะว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบแต่ไม่ต้อง spoil เนาะนะผมยังไม่ได้ดู นะฮะก็ไม่รู้จะได้ดูไหมหรือจะรอลง Disney Plus ไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าปีนี้หนังดีๆก็เยอะเยอะเหมือนเดิมนะฮะก็เขาคงไม่ได้เก็บไว้นานมากขนาดนั้นนะฮะ มันน่าจะเต็มที่ก็น่าจะเดือนนี้แหละ นะครับผมที่มันน่าจะออกโรงไปแล้วนะฮะ โอ้โห เยอะเลย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนผมเอาพวก ไอ้นี่ออกก่อนนะแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาดูนะฮะ โอเค ตัด ยางเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ มาดูพี่เจคกันดีกว่าว่าพี่เจคเป็นไงบ้างนะครับ ภาคนี้เนี่ยจากตัวอย่างเหมือนจะเห็นว่าแกมีลูกเพียบเลยนะฮะลูกแท้ๆ3ลูกเลี้ยงอีก2นะฮะ หน้าตาดีทง detail สวยเหมือนเดิมนะฮะ จุดขยับขยับก็ มันออกต่อกันเนาะไอ้เพราะว่าอวตารเนี่ย หนึ่งก็เพิ่งออกไปเมื่อตอนเดือนพฤศจิกา พอธันวา อวตาร2ก็ออกมานะฮะผมว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะโดยพื้นฐานทำโมเดลตัวเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผม จะต่างกันแค่พวก ชุดแล้วก็ articulate ไม่ articulation เหมือนเดิม ชุดแล้วก็ accessory นะฮะที่แตกต่างกันนิดเหมือนจะเป็นชุดตอนที่เขารบกัน ในน้ำนะฮะในหนังเนาะ น่าจะประมาณนั้น detail ก็ดีงามเหมือนเดิมนะฮะราคา ก็น่ารักอะพันนิดๆนะฮะตัวใหญ่ คุ้มนะฮะสเกลก็ดี ถึงแม้ว่ามันจะขยับต้นขาไม่ได้ เหมือนเดิมก็ตามนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดของตัวนี้กันเลยนะครับ ว่าจุดขยับยังไงบ้าง อันนี้หัวก็ยังหมุนได้เหมือนเดิมนะฮะ ก้มหน้า ได้ เงยหน้าได้แต่ติดผมนะฮะ รอบนี้เป็น dreadlock ซะแล้วนะครับผม แขนก็เป็น butterfly joint ใช่ไหม มันเหมือน butterfly butterfly joint แหละ butterfly joint เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าจอยมันจะใหญ่ แล้วมันไม่มีอะไรบังตาก็เลยเห็นชัดหน่อย นะครับผมสองข้างเหมือนกันนะฮะ หมุนได้นะฮะ แขนหมุนได้360องศากางได้ กางได้โคตรเยอะ ที่นี่บราซิลพี่น้อง กางได้นะฮะ ยกขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้เยอะด้วยนะครับ แนบลำตัวได้สูงสุดก็ชิดตัว ชิดตัวเลยนะฮะ แขนก็เป็น ต้นแขนก็หมุนได้เหมือนเดิมนะฮะ ชึบ double joint the knee double joint ไม่มันใช่ เอลนี้มัน elbow นะฮะ ก็แนบตัวได้นะฮะ แนบได้แบบเนี่ยสนิทเลยเห็นไหมเจ๋งนะ ของเล่นแบบที่เป็น double joint เนาะ แขนก็ งอได้นะงอเข้างอออกได้หมุนได้เหมือนเดิมมาตรฐานเลย นะครับของลายนี้ ช่วงอกหมุนได้นะฮะ ช่วงเอวหมุนได้ นะฮะนี่หมุนได้ทั้งสองอันนะครับผม ขากางได้ เยอะเหมือนเดิมโอ้เยอะจัง นี่กางได้เบิ่มๆเลยนะฮะ แนบนะ เตะขึ้นมาได้ ขนาดนี้ นี่ได้ประมาณนี้นะฮะ เตะไปข้างหลังไม่ได้ค่อยได้ ได้นิดหน่อย แต่เตะมากๆมันจะยืดนะไอ้ตรงเนื้อตรงเนี้ยฮะ ก้มได้ไหมเออก้มได้ลืมให้ดูก้ม ก้มได้นะฮะประมาณนึง เงยหน้าได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่สวยอย่าไปทำเลยนะฮะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปขยับให้เขา ก้มหน้าก้มหลังนี่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ขาเมื่อกี้นะฮะที่กลับมาขาแล้วก็คือเหมือนเดิมคือว่าลายของ McFarlane ไม่มีจุดขยับตรงต้นขาเนาะถ้ามีการทำจุดขยับต้นขาได้เนี่ยก็คือ ที่หนึ่งเลยฮะ ถามผมก็คือที่หนึ่งของ line figure ตอนนี้ในเรื่องของการคุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งขนาดทั้งสเกล คือดีที่สุดแล้ว แต่มันทำต้นแขนไอ้ต้นขาหมุนไม่ได้ก็เลยแบบ ยังไม่เป็น the best นะฮะในราคาของเล่นราคาเท่านี้นะ ประมาณนั้นนะครับ หางเหมือนเดิมนะฮะหมุนได้ กลางหมุนดันเข้าดันออกได้นะฮะ จะได้เลยขาก็ double joint เหมือนเดิมนะฮะแข็งๆแน่นๆกันไปไม่มีอะไร น่าเป็นห่วงของลายนี้ถ้าจะคือก็หักไปเลยนะฮะที่เคยดูรีวิวแบบรุ่นแรกๆอ่ะก็คือ มันไม่ต้องกลัวหัก เอ้ยไม่ใช่มันไม่ต้องกลัวว่าทำไม่ดีนะฮะก็คือแต่ถ้าก็ไม่ดีก็คือหักอย่างเดียว นะครับผมนี่คุกเข่าได้ ทำไอ้นั่นได้ superhero landing ได้นะฮะ นี่เห็นไหมทำได้นะฮะปกติมาตรฐานของ Action Figure ทำท่านี้ได้ก็คือท่าอื่นมันก็ไม่ยากแล้วแหละ นะครับ ชึบชึบชึบ ปลายเท้าเหมือนเดิมนะฮะกดต่ำได้เนี่ย งัดขึ้นได้เยอะมาก หมุนข้างๆไม่ได้นะฮะ แต่ก็แลกมาด้วยกันหมุนเท้าทั้งอันได้ ไม่ได้ แต่ปลายเท้าขยับได้นะฮะเห็นไหมมีนะจุดขยับปลายเท้าเจ๋งมาก ชึบก็ตัวของ พี่เจกันก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของรายละเอียดชุดนะก็จะมีผมที่เปลี่ยนไปจากภาคหนึ่งนะฮะแล้วก็มีดาบยังอยู่นะฮะ แล้วก็ยังหลุดง่ายเหมือนเดิมนะฮะ มันก็เล่นแล้วก็จะหลุดเรื่อยๆต้องคอยระวังนะไม่งั้นจะหายได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นแผงกระสุนนะฮะเกาะกระสุน พกไว้ใช้กับปืนที่แถมมานะครับผม ตามแขนเนี่ยก็จะมี เหมือนเชือกที่เป็นแบบ ชาวเผ่าอ่ะ นะฮะ ข้อมือก็ยังเป็นไอ้ ที่รัดเหมือนเดิมนะครับผม มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ้าเตี่ยวเหรอ มีผ้าเตี่ยวนะฮะแล้วก็ตูด แยกไว้เพื่อจะให้มีหาขยับได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดู ตัวของ articulation ไม่ใช่ articulation accessory บ้าง เอา ผมลืม เอาปืนออกมาเดี๋ยวตัดปืนแป๊บ เรียบร้อย โอเคมาดูอาวุธกันนะฮะชิ้นแรกที่ได้มาก็คือมีดเหมือนเดิมนะฮะเป็นมีดพกที่เจคแกพกไว้ที่หน้าอก ใส่ได้ หลุด นี่นะฮะน่าจะเป็นเล่มเดียวกับของภาคแรกเนาะผมยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเนาะอย่างที่บอกก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรในเรื่องไหนต้องฉากไหนบ้างนะฮะ ก็ใส่แบบเดิมเลยแล้วก็หลุดง่ายแบบเดิมเนี่ยเห็นไหม ผมเห็นมี เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มของ McFarlane เขาใช้อีพ็อกซี่ ติดแล้วก็เก็บงานนะฮะมันก็จะสวยดีแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วย นะครับ ก็เหมือนเดิมนะถือได้เหมือนเดิม ไม่ใช่มือนี้มือนี้ไม่ได้มือนี้หลวม ต้องเปลี่ยนเป็นมือซ้ายแทนนะฮะ ชึบ นี่ก็ถือมีดได้นะฮะเอาไว้สู้ฟันระยะประชิดแทงกันได้จุบจับจุบจับฟันแทง ประมาณนี้นะฮะกับมีด แล้วเรียกก็ดีงามเหมือนเดิมคุ้มกับราคาที่ซื้อไปนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยงานของ McFarlane เนี่ยยังจะรักษามาตรฐานไว้ได้แบบนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเขาซื้อเยอะมากเลยนะเหมือนจะเห็นมีนินจาเต่าด้วยนะฮะของปีนี้นะ เพราะว่ามันจะมีหนังที่นินจาเต่าเข้าตอนช่วงประมาณ ตุลามั้งน่าจะไม่ผิดนะฮะ ก็ McFarlane ก็ซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้ว ก็ถ้าใครแฟนนินจาเต่าก็ลองเก็บได้เลยนะฮะเป็นปีที่แน่นมากของ McFarlane นะครับผม นี่ เก็บดาบไปก่อนนะฮะแล้วก็นี่อันนี้อันนึงเป็นขวานนะฮะซึ่งก็ ยังไม่รู้เหมือนเดิมอยู่ดีว่ามันใช้ตอนไหนในเรื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอุ้ย พี่เจ๊กล่วงไปแล้วแล้วดาบก็ล่วงไปด้วยนะฮะเอื้อ เก็บมีดก่อนกลัวมันหายยังเลย ขวานนะฮะลองถือมือขวาแล้วเนี่ยไม่ work ต้องเป็นมือซ้ายเหมือนเดิมนะฮะเพราะมือขวามันเอาไว้จับปืนมั้งก็เลยแบบ ถืออาวุธไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ไม่ work ของMcFarlane อันหนึ่งนะฮะ ที่ยังไม่เป็นของเล่นอันดับหนึ่งในใจก็คือมันไม่มีมือเปลี่ยนมาให้ ไม่รู้ของรายอื่นมีมือเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ของอวตารไม่มีมาให้ทำให้ เราจำกัดการเล่น ด้วยต้อง pose ท่าใดท่าหนึ่งล็อกไว้เลย แบบนี้ คือความแบบนี้เจ๋งอยู่นะฮะ น่าจะเป็นฉากในฉากสู้แล้วมั้งคิดว่านะ ประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโพสท่าแบบไหนเพราะว่ายังไม่ได้ดูหนัง นะครับ แต่มันเท่นะ อาวุธเขา detail ดีนะแล้วเขาก็ลงสีมา ได้ ดีมากเลย ดีกว่าบางของเล่นบางรายเยอะเลยนะฮะเพราะว่าบางอย่างก็ ทำชุยชุยนะครับ เหมือนจะไม่มีที่เก็บขวานนะฮะก็น่าจะใช้ไม่ได้บ่อยมั้งในเรื่องเพราะเลยไม่ได้มีที่เก็บเอามาในชุดที่เขาใส่ในชีวิตประจำวันนะฮะ น่าจะเป็นชุดที่ลบอันนี้นะฮะ ก็มาถึงอาวุธหลักกันแล้วนะครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะแต่สวยงามได้มีการทำ สีสันมาแล้วลง ทำทราบเทิบถลอกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สวยดีนะครับผมสีมันก็น้อยนะฮะ ตามสไตล์ McFarlane เนาะเขาไม่ได้ลงสีพวกอาวุธหลักๆเนี่ยมันเยอะ เขาจะไปลงพวกดาบพวกขวานอะไรพวกนี้มากกว่านะฮะแต่กับปืนเนี่ยพวกนี้ไม่เท่าไหร่ นะครับผม โคตรเท่ นี่นะฮะพี่เจคถือปืนนะปืนเท่มาก เข้ามากดูแบบ ดูสมส่วน แล้วก็ดูแบบเป็นปืนต่างดาวดีนะฮะ แบบนี้ เจ๋งเจ๋งสวยงามนะฮะผมไม่รู้ว่าในเรื่องปืนอันนี้สำคัญมากไหมนะแต่คิดว่าคงเป็นปืนที่เขาใช้บุกแหละเพราะมันอยู่ในตัวอย่าง นะครับ ก็เป็นการ ทำออกมาได้สวยมากนะฮะชอบเลยไม่เสียได้ตังค์เลยนะฮะก็คิดว่าคงจะจัดให้ครบนะฮะตัวของภาคหนึ่งเนี่ยผมยังขาด เนทิรีแล้วก็อีกรานของเนทิรีนะฮะผมไม่รู้มันชื่อตัวอะไร แล้วก็ภาค2เนี่ย ยังขาด หัวหน้าเผ่าของ เมคคายีน่า นะครับ แล้วก็มี AMP ที่เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีหุ่นปูแล้วก็เนเทรีนเหมือนเดิม ก็คิดว่าคงซื้อให้ครบภายในปีนี้นะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าลุงแม็กเนี่ยแกจะออก wave 3 wave 4ที่เป็นสัตว์หรือว่าเป็นอะไรเพิ่มหรือเปล่าซึ่งอยากให้ออกนะอยากให้มีสัตว์ ออกมาเยอะๆนะฮะมีโทรุมี เสือดำมีแรดแล้วก็ ในเรื่องผมเห็นมีปลาวาฬหรือฉลามไม่รู้ก็อยากได้นะสวยสวยมากอยากให้มันมีโมเดลออกมาเลย แล้วก็เหมือนมันจะเปลี่ยนอีกลาหรือเปล่าไม่รู้นะภาคของ ของภาค2อ่ะที่เขาขี่มาผมไม่รู้เป็นตัวไหนนะก็น่าเหมือนสีมันจะเปลี่ยนมั้งก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ออกมาไหมนะฮะซึ่งอยากให้ออกนะเขาออกไปอยู่ในลายพวกตัวเล็กๆอ่ะใช่แต่ตัวใหญ่7นิ้วไม่ได้ออกนะครับ โดยรวมนะฮะสรุปเลยว่าเป็นของเล่นที่ love มากคุ้มราคามากควรจะหามาประดับตู้ถ้าคุณชอบอวตาร นะฮะ เป็นของเล่นที่ ไม่ควรจะพลาดจริงๆน่าเก็บมากๆเลยนะฮะ ก็ น่าจะจบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปรีวิวตัวของ Jake Sully จาก The Way of Water ภาค 2 นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ